สวัสดีครับภาษาไทยป .สี่ วันนี้นะครับ เราจะมาพูดเรื่องคำกริยานะครับต่อจากรอบที่แล้ว รอบที่แล้วสองตัวนี้ นะครับอกรรมกริยาคือกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารับ นะครับเรื่องกรรมเดี๋ยวจะพูดอีกทีในประโยคนะครับ ตัวที่สองสกรรมกริยาสกรรมกริยาคือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับถึงจะได้ใจความสมบูรณ์ นะครับกรรมในที่เนี้ย มันจะเป็นคำนามเท่านั้นนะครับ คำนามซึ่งทำหน้าที่กรรม นะครับเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราจะเรียนเรื่อง วิกตถกริยานะครับ วิกตถกริยาเนี่ยเป็นกริยาที่ ไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเอง ต้องอาศัยคำอื่นๆ ก็คือคำนามสรรพนามหรือวิเศษเนี่ย มาเติมด้านหลัง จึง จะรู้เรื่องนะครับ สังเกตง่ายๆเนี่ยจะมีคำพวกนี้ เหมือนคล้ายเท่าคือ นะครับคำพวกนี้ อ่ะอย่างเช่นประโยคนี้นายสีเป็นพ่อค้าข้าวเธอคล้ายฉันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้น อ่ะคราวนี้เดี๋ยวมาดู อ่ะ ตัวย่อนะครับ วิกตถากิยานะ อ่ะเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้เธอ คล้ายฉัน อ่ะวิธีสังเกต หนึ่งดูคำนี้ก่อน วิธีสังเกตหนึ่ง ดูคำ เป็นเหมือนคล้ายเท่าคือนะครับ ดูเส้นดูตรงเส้นนะครับ วิธีที่หนึ่ง สอง อ่ะข้อสอง ดูข้างหลังเนี่ย ใช่กรรมหรือไม่ คือข้างหลังเนี่ยหน้าที่มันเป็นกรรมไหม ถ้าใช่ มันจะไปเข้าเรื่องสกรรมกริยาแต่ถ้าไม่ใช่มันจะมาเข้าเรื่อง วิกตถากริยาดูสองตัวนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือประโยค อ่ะลองดูอีกหนึ่งก็ได้ เอาอะไรดี เขาเป็นพ่อค้า อ่ะ อันดับแรกให้ดูคำกริยาก่อน เมื่อกี้อ่ะเส้นสีน้ำเงินดูตามสีนะครับ หนึ่ง หาคำ กริยา สังเกตก็คือคำที่อยู่ในในประโยคในชีทที่แจกให้นะครับ เป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ เนี่ย สังเกตที่หนึ่งคำกริยามันจะออก เป็นแบบว่าเปรียบเทียบนะครับ อันดับแรกดูนี้ก่อน อันดับที่สอง ดูตัวตามหลังเนี่ยตัวที่ติดอยู่ข้างหลังเนี่ย หน้าที่ของคำ นะครับหน้าที่ของคำเนี่ย เป็นกรรมใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่เนี่ย เป็นวิ ส่วนถ้าใช่ เป็นสกรรมกริยานะครับ เนี่ยวิธีดูดูง่ายดูสองอย่างนี้นะครับ ก็คืออันดับแรกเราหาคำกริยาก่อนสังเกตก็จะมีคำพวกนี้แหละ คำสั้นๆอ่าไม่ใช่คำสั้น คำคำเฉพาะนะครับพวกนี้แหละ อันที่สองเนี่ยสังเกตว่า คำที่อยู่ข้างหลังเนี่ย เป็นกรรมใช่ไหมใช่กรรมไหม ถ้าใช่มันจะเป็นสกรรม แต่ถ้าไม่ใช่มันจะเป็นวิกตถกริยา นะครับ ในวันนี้ภาษาไทยคือเราเราจะเรียนในรอบนี้เราจะเรียนแค่เรื่องนี้เอาให้ชัดเจนก่อน นะครับอ่ะก็คราวนี้มาดูกันบ้าง ส่วนคนไหนสงสัยก็ ถามในกลุ่มนะครับ อ่ะ การบ้านให้หาประโยคที่มีวิกตถากริยาเนี่ยมาสิบประโยค หาประโยคมาปุ๊บเราก็มาขีดเส้นเหมือนเมื่อกี้เหมือนที่ขีดให้ดู เนี่ยเนี่ยขีดขีดเหมือนเนี้ย นะครับ ขีดแบบนี้ ขีดให้ดูนะครับ ก็หามาสมมติประโยคที่หนึ่ง อ่ะเอาใหม่ อ่ะประโยคที่หนึ่งก็เขียนมา ฉัน เป็น นักเรียน เนี่ยพอเราหามาเสร็จปุ๊บเราก็ขีดเส้นใต้ คำนี้คำว่าเป็น อีกเส้นหนึ่งไอ้ที่สองเส้นเนี่ย จะดูว่า เราเน้นตรงนี้ถูกไหมนะครับ เส้นเส้นแรกเนี่ยขีดเส้นเดียวคือคำกริยาส่วนขีดสองเส้นเนี่ย จะดูว่าตรงที่เราหาไอ้ตรงที่เราเอามาเนี่ย มันเป็นกรรมใช่ไหมหรือไม่ใช่กรรม นะครับ เนาะสำหรับภาษาไทยวันนี้ก็ มีแค่นี้ถ้าคนไหนสงสัยเนี่ยถามในกลุ่มนะครับ นะถามในกลุ่มได้ได้หรือถ้า มีวี่แววว่าจะเปิดเรียนก็ สงสัยก็สามารถมาถามที่โรงเรียนได้ นะครับ เนาะสำหรับภาษาไทยวันนี้มีแค่นี้นะครับสวัสดีครับ